สวัสดีครับผมครูเม้งนะครับก็ สิบสี่ กุมภานี้เป็นวันครบรอบหรือว่าวันเกิดโรงเรียนเซนฟังปีที่ เก้าสิบแปด นะครับก็ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทางศูนย์ดนตรีทางวงดนตรีของโรงเรียนได้ มีจัดคอนเสิร์ตซึ่งปกติเราจัดคอนเสิร์ตทุกปีครับเป็นชื่อว่า Music Day ก็ปีนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีก็จะได้เอาคอนเสิร์ต Music Day มาแสดงในวันครบรอบโรงเรียนปีที่ เก้าสิบแปด ปีนะครับพิเศษของของปีนี้คือด้วยความที่เราห่างหายไปจากการฝึกซ้อมเพราะว่าเพราะว่าโควิดเราหายไปสองปีครึ่งถึงสามปีปีนี้ก็เป็น เราก็เลย อยากจะ แสดงให้ทุกคนเห็นว่าชาวเซนฟังทุกคนยังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นเป็นพี่น้องเพื่อนพี่น้องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคุณครูเป็นเจ้าหน้าที่โรงเรียนเป็นมาเซอร์ เอ่อเป็นผู้ปกครองหรือเป็นศิษย์เก่าที่จบออกไปนานมากแล้วนะครับก็เราจะมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงไฮไลท์เลยครับคือชื่อเพลงว่าเพลงแทนสายใยในเซนฟังเราจะ เอาบุคลากรของโรงเรียนทั้งหมดทั้งเก่าและปัจจุบันมาร่วมบรรเลง ร่วมร้องกันใน ในงานนี้ครับเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเซนฟังเรายัง ยังรักกันอยู่เกื้อกูลกันอยู่เสมอนะครับและถือว่าน่าจะเป็นเป็นบทเพลงที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีครับผม
การฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างครับ
การฝึกซ้อมก็ด้วยความเราเราก็ซ้อมกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้แต่ว่าสิ่งที่มันลำลำบากก็เพราะว่าจำนวนคนมันเยอะเพราะว่าก็ยังนอกจากจะมีวงวงออเคสตราของโรงเรียนวงดนตรีไทยวงโยธวาทิตแล้วเรามีวงใหม่ครับวงเขาเรียกว่าวงสตริงคอมโบนะครับวงสตริงคอมโบก็คือวงสมัยนิยมเนี่ยครับซึ่ง โรงเรียนเราเคยมีแต่ว่าห่างหายกันไปเพราะว่า พี่ๆได้จบกันไปหมดแล้วก็ปีนี้ก็เป็นเป็นจังหวะที่ดีที่เราสามารถเอาวงสตริงคอมโบกลับมาได้นะครับนอกนั้นเรายังมีน้องๆที่เรียนพิเศษตอนเย็นวันศุกร์นะครับอย่างเช่น น้องไวโอลินประถม อูคูเลเล่กีตาร์ วงขิมวงคีย์บอร์ดนะครับก็แล้วก็มีคณะนักร้องประสานเสียงของโรงเรียนโดยสรุปก็คือ นักดนตรี ทั้งหมดของเซนฟังจะมาเล่นรวมรวมกันในวันนี้ ประมาณน่าจะสองร้อยห้าสิบคนครับนะครับก็นั่นคือจุดที่ยากที่จะที่เราจะควบคุมให้ทั้งสองร้อยห้าสิบคนเล่นไปในทิศทางเดียวกันแต่ก็มั่นใจว่า วันพรุ่งนี้หรือ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันสถาปนาโรงเรียนปีที่ เก้าสิบแปด จะออกมาได้อย่างดีและประทับใจทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเสียงเบานิดนึงเขากำลังซ้อมกันอยู่
ต้องเสียงเบานิดนึง ใช่
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในหอประชุมของโรงเรียนเรานะคะ ก็คือวันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศงานในการซ้อม วันนี้เขาซ้อมงานอะไรกันคะพี่พลอย
วันนี้เขาซ้อมงาน SF Music Day สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ใช่ ครบรอบโรงเรียนครบรอบกี่ปีคะ
เก้าสิบแปด ปี
สิบสี่กุมภาพันธ์ไม่ใช่แค่วาเลนไทน์
แต่เป็นวันเกิดโรงเรียน
ของโรงเรียน เก้าสิบแปด ปีแล้ว
ฟินมาก ใช่
อ่ะ ไปเราจะไปเริ่มกันเลย
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราสองคนอะไม่ใช่แค่พิธีกรหน้ากล้อง
อ่ะ อ่ะ
เราสองคนยังได้รับเกียรติ
spoil เลยเหรอ
spoil เลย spoil เลยเราสองคนยังได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในวันงานอีก
spoil เลยอ่ะ
ต้องรอติดตามดูนะคะ
อืม พรุ่งนี้เดี๋ยวได้เห็นหน้ากันอีก
พรุ่งนี้เดี๋ยวได้เห็นหน้ากันอีก
<laughs>
ไปค่ะ เดี๋ยวเรา
ไปเริ่ม
ไปชมกันเลย
ค่ะ
ชื่อยาย่าค่ะ
พี่ยาย่ารุ่นรุ่นอะไรคะ
รุ่นแปดศูนย์ค่ะ
อ๋อรุ่นแปดศู
แปดศูนย์
แก่แล้วค่ะ
นย์
แก่แล้ว
ยังยัง
ยังยังยัง
เราเก้าแปด
อ๋อเก้าแปด ใช่ สิบแปดปี
สิบแปดป
แปดปี
ี จุกๆ
จุกจุก
วันนี้พี่ยาย่ามาแบบว่า
ทำอะไรมาซ้อมร้องเพลงค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
พรุ่งนี้ร้องเพลง
อ่า
ก็เพลงที่เปิดอยู่ทุกวันนี้ก็คือเสียงพี่
อืมจริงปะเนี่ย
เช่นเพลงอะไรบ้างคะ
ดุจดวงมณีที่พี่ร้องอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยเพิ่งรู้เพิ่งเคยเจอคนร้องเลย
แล้วก็ท่อนเปียน้อยอ่ะ เป็นเสียงพี่
อุ๊ย
อุ้ยไอเปียน้อยใหญ่ใช่ไหม
เปียน้อย
ใช่
อุ้ย
เออ ใช่
เจอแล้วนะคะต้นเสียง
เจอแล้วอืมชอบมากชอบแบบเพลงแทนสายใยในเซนฟังมาก
ได้ เป็นรุ่นพี่เนี่ยแหละที่ทำเป็นรุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอันนี้คือคุณครูติดต่อพี่ยาย่าไปเหรอคะ
ใช่ค่ะครูตุ้ยติดต่อมาก็เลยแบบมาให้เลยเลย
โอ้
ฟินสุดๆใช่
ย ก็อย่าต้องรอดูพรุ่งนี้พี่ยาย่าร้องเพลง
ต้องรอชมนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาอ่ะคุณครูอะไรคะ
เอ่อครูตุ้ยครับจตุรพลสำเร็จกิจเจริญครับ
คุณจะดูแลอะไรบ้างคะในงานนี้
โอ้โหถ้างานนี้เหรอครับตั้งแต่ทุกอย่างครับ <laughs> ก็แต่หลักๆก็จะดู part ของดนตรีไทยด้วยแล้วก็ดูภาพรวมดูหลายอย่างแล้วก็เอ่อเบตเตอร์เลตทั่วไปนะครับดูเรื่องเสียงเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยครับผม
อ่า ปีนี้ดนตรีไทยมี signature อะไรไหมคะครู
signature ครับก็จะเอ่อเป็นเล่นร่วมกับวงเอ่อวงออเคสตรานะครับก็คือความยากของดนตรีไทยคือเรื่องของเสียงเพราะว่าปกติดนตรีไทยเสียงจะไม่ตรงกับของเอ่อวงดนตรีสากลก็ต้องมีการปรับเสียงมีนะครับก็จะยุ่งตรงนั้นนิดหน่อยครับ
อ่า
แต่ปีนี้ดูยิ่งใหญ่มากคุณตุ้ยแบบ
นี่จริงๆตั้งใจจัดเล็กๆนะครับ
ใช่ อันนี้เล็กๆอืมเล็กๆแบบเต็มสนามเลยนะ
วันนี้เล็กๆเล็ก
แบบพอเพียงแบบเล็กๆนิดนิดเดียวจัดไปจัดมาไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะไปหมดครับผม
ๆ รอติดตามชมวันจริ่ง
ใช อันนี้คือแบบ
ฝากฝาก
เข้ากันค่ะ
ด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นพานลงก่อน
<laughs> งานเยอะงานรัดตัว
สลับโหมดสลับโหมดกลับไป
อืม
ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นพี่ๆศิษย์เก่าเนาะ แนะให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนไหมอ่ะ
พี่แอลรุ่นอะไรคะ
อ๋อรุ่น เอส เอฟ แปดสามจ้ะ
อ่าแปดสิบสาม
พี่ชื่อดิวค่ะ
อ่าพี่ดิวนี่คุณหน้าคุณตาอยู่แล้ว
เอส เอฟ เก้าห้า นะคะ
อ่าพี่อีกสองท่าน
อะไรนะคะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อีฟค่ะ เอส เอฟ แปดหก ค่ะ
ใบพลูค่ะ เก้าสิบสอง ค่ะ
อ้าวพี่พี่ อ้าวสวัสดีค่ะพลอย เอส เอฟ เก้าแปด อี นะคะอ่าพี่พี่คะกลับมาร่วมเขาเรียกว่าอะไรร่วมงาน เอส เอฟ Music Day สองพันยี่สิบสาม มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากเลยนะคะ คือแบบไม่ได้คิดว่าครูจะติดต่อกลับไปเลยค่ะ แต่พอแบบได้รับการติดต่อกลับไปก็แบบรีบตอบรับกลับมาเลยเพราะว่าคิดถึงเหมือนกันค่ะ
คิดเหมือนน้องเลยค่ะ เอาจบแล้วค่ะ ไม่ใช่ก็ดีดีค่ะ ก็สนุกดีค่ะตื่นเต้นแล้วก็ได้มาเจอโรงเรียนแบบว่าที่แบบน้องๆแบบว่ากำลังสนุกสนานกันดีค่ะ เป็นมูดที่ไม่ได้สัมผัสมานาน สนุกดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คือจบมาประมาณ สิบ สิบกว่าปีแล้วก็คือตื่นเต้นมากที่ครูแบบว่ายังนึกถึงเชิญมาร้องเพลงปกติอีฟอะเป็นเป็นมือกลองค่ะ percussion อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้มารับหน้าที่เป็นนักร้องนะคะ
ค่ะตอนสมัยเรียนอยู่ก็เป็นวงโยธวาทิตค่ะก็สมัยสมัยก่อนเนี่ยก็คือไปประกอบไปไปประกวดต่างต่างประเทศด้วยตอนตอนนั้นเป็น color guard แต่ทุกวันนี้ไม่มี color guard แล้วหลังจากนั้นน่ะก็คือมาเล่นเป็นวงโยเหมือนกันแต่ว่าอยู่เอ่ออยู่ทรอมโบนเล่นทรอมโบนจบออกไปก็ไปสิบปีแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังยังรู้สึกว่าดีใจที่คุณครูเขาชวนกลับมาร้องเพลงอยู่ก็อนาคตก็อีกแค่สองปีใช่ไหมครบร้อยแล้ว แน่นอนไว้เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้พี่ๆจะ ทำอะไรกันบ้างอ่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเขินจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเออพี่แป้งนะคะเออเป็นเอ่อดรัมเมเยอร์สมัย
เซนฟังเซนฟังเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้า
เซนฟังเจ็ดสิบห้า
ค่ะรุ่นเจ็ดสิบห้า
ก็ ก็พี่แป้งเป็น เป็นคทา ของวงโยธวาทิต เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับวงโยธวาทิตโรงเรียนเราอะไปไปประกวด ประกวดระดับประเทศครับแล้วก็พี่แป้งได้ได้รางวัล คทายอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย เอ่อถ้วยถ้วยสมเด็จพระคณิษฐาธิราชเจ้าครับก็คือขององค์สมเด็จพระเทพ นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของของเซนฟังที่ที่ที่ได้รางวัลนี้ครับผมครับ
โห ไม่ธรรมดาจริงๆตบมือ
อ๋อค่ะตบมือให้ตัวเอง
แล้วก็สำคัญคือสำคัญคือปีนั้นน่ะวงโยเราเรากวาดทุกถ้วยทุกรางวัล
กว่า
อ้าวปรบมือ
นะครับ ถ้วยนั่งมะเลงดีเด่น
โห
ดนตรีสนามดีเด่นคทากรดีเด่น
ดนตรีไทยด้วยไหม
ดนตรีไทยดีเด่น
ใช่กวาดทุกรางวัลค่ะ
เอ่อ
สุด
คะแนนเหรียญเหรียญทอง แสดงวันนั้นคะแนนสูงสุดของวัน มีอะไรอีกไหม หนักประมาณนี้ครับ
ๆอ่า
ถือถือว่าเป็นโรงเรียนแรกและเป็นโรงเรียนเดียวในคอนแวนต์ที่สามารถ
กวาดทุกรางวัล
ลงประกวดแล้วกวาดได้ทุกถ้วยครับ
โห
แต่มันก็แต่มันก็นานแล้วครับนานแล้วนานแล้วแต่ทุกวันนี้เราก็เน้นว่าครูครูอยากเน้นประเด็นนี้ แล้วเดี๋ยวให้พี่แป้งพูดต่ออย่างนี้ว่าการประกวดอ่ะมันเป็นเรื่องของความของการที่ เราจะให้วงมันเกิดได้เร็วได้ได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายแต่สุดท้ายแล้วอ่ะดนตรีมันคือมันคือความสุขงั้นอย่างทุกวันนี้ที่เราสร้างกันมาก็คือว่าดนตรีคือให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับการเล่นดนตรีให้มีความสุขเราไม่ประกวด เราเล่น ออกงานรับใช้สังคมรับใช้ มาเซอร์รับใช้ศาสนารับใช้โรงเรียนอย่างเงี้ย พวกเรามีความสุขกว่าอันนี้คือสุดยอดของการเล่นการเล่นดนตรีแล้วครับครับผม
ก็ จริงแบบที่ครูเม้งบอกนะคะก็คือจริงๆสมัยก่อนก็ครูเม้งเคยบอกตอนที่สอนไว้ว่าจริงๆแล้ววงโยเนี่ยหรือดนตรีเนี่ยเป็นกิจกรรมที่แบบดีที่สุดเพราะว่าคือทั้งทักษะของตัวเองด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะความร่วมมือกับเพื่อนๆในวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นกิจกรรมที่แบบดีจริงๆ
ร่วมมือ ครับแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ใช่วงโยแล้ววงโยตัววงโยดนตรีไทยวง ออเคสตรานะครับวงขิมวงอูคูเลเล่วงคีย์บอร์ดและล่าสุดคืออย่างที่เป็นไว้คือวง string combo
อ่า
ที่หายไปเราได้กลับมาใหม่ก็ต้องขอบคุณครูเบนซ์ขอบคุณครูเบนซ์ครูเฟิร์นอ่าที่ได้ทำ combo ซึ่ง combo จะเป็นวงที่สนุกสนานที่พวกเราทุกคนในนักเรียนปัจจุบันก็จะได้แบบเฮฮากันได้ต่อไป
เมื่อกี้เห็นมีฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆ
อ่า
น่า
เลย ค่ะ
อ่ะพี่แป้งกลับมาใน SF Music Day สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ ได้มีโชว์พิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ได้มีโชว์พิเศษค่ะก็เนี่ยกำลังวันนี้กำลังมาซ้อมอยู่
อุ้ย เราต้องอุบเงียบไว้ก่อนหรือเปล่าให้ทุกคนไปดูกันภายในงาน
ค่ะพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ